สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สิบหก สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายศรัณยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดเพชรบูรณ์มีนางรุ่งระวีมีทองคำนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนางสาวสุภาพันธ์ทองพยงศึกษาธิการจังหวัดนางสาวอรนรินทร์จินฟั่นผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการคณะครูอาจารย์นักเรียนร่วมกิจกรรมนางสาวอรนรินทร์จินฟั่นผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าคณะรัฐมนตรีอนุมัติในหลักการให้กระทรวงศึกษาธิการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติเป็นประจำทุกปีเพื่อให้สังคมตระหนักในความสำคัญของเด็กและเยาวชนของชาติตามคำเชิญชวนขององค์การสหพันธ์เพื่อสวัสดิภาพเด็กระหว่างประเทศแห่งสหประชาชาติกระทรวงศึกษาธิการจึงกำหนดให้วันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปีเป็นวันเด็กแห่งชาติโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการรณรงค์ให้ทุกองค์กรของสังคมตระหนักถึงบทบาทและเห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชนทั้งที่อยู่ในระบบและนอกระบบโรงเรียนและร่วมมือกันพัฒนาเด็กให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับการจัดงานวันเด็กประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันนี้บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานผู้เข้าร่วมคณะครูอาจารย์ที่เข้าร่วมกิจกรรมได้แต่งกายสร้างสีสันให้กับเด็กทั้งเจ้าชายเจ้าหญิงยอดมนุษย์ซุปเปอร์ฮีโร่สร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆภายในโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนเด็กที่บกพร่องทางการได้ยินและบกพร่องทางสติปัญญาให้มีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงนอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมการแสดงของนักเรียนการมอบทุนการศึกษาการตอบคำถามชิงรางวัลการเล่นเกมต่างๆการจับฉลากและแจกของขวัญเพื่อสร้างความสุขให้กับเด็กๆซึ่งในวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรได้มอบความขวัญไว้ว่าทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง